โอ้ ป้า สบายดีพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel ด้วยพี่น้อง สบายดีตอนบ่ายๆเนาะ มื้อนี้ได้อยู่บ้านคนเดียวเพราะว่าคนอื่นเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเบิดเหลือแต่ทิพย์ อยู่เฝ้าบ้านเพราะว่ามีหมูหมาเป็ดไก่งัวควาย ก็เลยได้อยู่เฝ้าเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อคนข้าวอยู่ที่หน้าตันโกนพี่น้องหลังจากที่เกี่ยวไปสองวันค่ะแล้วแล้วเหลือแต่คนแล้วก็ผาด มื้อนี้แม่นทีมงานผาดข้าวเพิ่นก็ไปสวยพร้อม ยังบ่ทันเห็นมาอยู่ปานนี้ ทิพย์ก็อยู่บ้านแล้วก็ตัดคลิป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็หากะเรื่อง ลงมา ขุดคลองต่อพี่น้อง ขุดเท่าที่ขุดได้นะเนาะเมื่อยแล้วก็พัก มื้อเช้านี้ทิพย์ได้มามาน้ำไว้ แต่ว่าบ่อนนี้นะมาก็แข็งเพราะว่า มักหิน ทางพุ่นบ่มีได้มักหินมีแต่ทางนี้ ไปขุดบ่อนมันอ่อนก่อนดีกว่า แถวนี้เดี๋ยวมาหนาวไม่มืด จักก็เป็นขี้ต้มก็บ่ฮึ โอ้ทางพี่ ทางพี่เลิกลงลายเลยเด้ ป้า เหนียวแห้งเหนียวจ้ะ มากระเทินบ่จ้ะนี่ ดินกำลังเหนียวเลย ส่วนกา มีแต่อยากร้อนส่วนก็เลย มันบ่มีหูตอกเลยกระปูไว้นะแต่ว่าที่ว่ายัง ติดรถหัดไว้นี่ จักสิกลุ่มบ่เด้อ ธรรมดามาไว้มืดคืนนอนแล้วจึงมาขุดเนาะพี่น้อง แต่อันนี้ใส่มื้อเช้านี่ ก็เลยยังเป็นหนามเปะๆอยู่ ของที่สามจักสิจังได้เลย หรือว่าสิอ่อนก็บ่จัก ขุดสองสามบาทก็เมื่อยแล้ว ส่วงนี้งานหนักพี่น้อง เอฟ ซี ว่า เดี๋ยวน้องบัวคำนี้กับบ้าน สึกส่วงเขาส่วนมันกะจังสีแล้วพี่น้อง ส่วงไปเที่ยวก็ไปเที่ยว โก้ย ซ้ำนี่ก็ว่า เพี้ยเลยเด้ มันเหนียวอะไรบัดนี้ มันเหนียวเลยติดสวนเลยบัดนี้ เด็กหน่อยก็บ่ได้อยู่จักคน ไปเบิด โอ้มันเหนียว มันเหนียวพี่น้อง ติดสวน ใครแต่ว่ามันหมไม่ได้พี่น้องเพราะมันมีต้นดูหั่นเด้แถวนี้จะเป็นหมลำไรเพลียเพลียมากเลยขุดทางนี้ให้มันได้ระดับก่อนมาฮะทางนี้หันอ่อนได้พี่น้องโอ้ยขุดอันนี้เมื่อยแล้วก็จังสิไปซ้ำซ้ำอันนั้นเบียร์มักเพชรดินด่าคักๆเลยมาน้ำบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามาน้ำแล้วมันเหนียวนี่ให้ดินเหนียวแบบนี้ให้มันพงๆเนี่ยมันบ่ติดบ่ติดเสียม
เฮ็ดเวียกว่าเมื่อยแล้วเวลาเฮ็ดเวียกคนเดียวแฮ่งเมื่อยคักพี่น้องขุดคนเดียวแล้วก็แนมหน้าแนมหลังอยู่แล้วก็บ่มีไผอยู่นำแล้วก็เลยรู้สึกว่าแฮ่งเมื่อยคักปานนั้นก็ยังสู้อยู่ได้เพราะว่าเมื่อยแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็มาขุดต่อในคลิปก่อนเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าอันนี้บ่น่าจะแม่นคลองไส้ไก่แล้วน่าจะเป็นหนองแหน่แล้วเพราะว่าปกติคลองไส้ไก่มันสิบ่กว้างปานนี้คือคลองบ่อนนี้นะพี่น้องมันเป็นดินแข็งและอีกอย่างมันก็ขุดฮอดหินไว้ก็เลยคิดว่าน่าจะขุดลึกกว่านี้บ่ได้แล้วก็เลยว่าให้มันกว้างทางข้างออกเพราะว่าผ้ายางเฮานะสุดก่อนนะมันกว้าง สามจุดหก เมตรเนาะแต่ว่าผ้ายางรอบนี้ที่ทิพย์ซื้อมาใหม่แม่นได้หน้ากว้างสี่เมตรมันบ่มีหน้ากว้าง สามจุดหก และทิพย์ก็เลยบ่อยากตัดผ้ายางเพราะว่าถ้าตัดแบ่งครึ่งเป็นสองเมตรแล้วมาเฮ็ดคลองมันก็บ่พอดีก็เลยว่าต้องปรับตามสภาพตัวจริงก็คือต้องปรับหน้ากว้างออกเพื่อให้ผ้ายางเพียงพอสำหรับใช้สี่เมตรเลย
ป้าพี่น้องสุดแสนความเมื่อยมาหน้าบ่ได้แล้วพี่น้องถ้าแบบมาแป๊บเดียวนึงมาขุด <laughs> เต็มหมดแล้วโอ้ยเพลียจริงๆป้าเถอะฮ้อนจริงๆโอ้ยจะเป็นลมก็ก็ก็ป้าความเพลียสุดยอดเลยความเพลียพี่น้อง พักก่อน มันอยู่แค่นบ่ไหวก็พักก่อนเอ้ยค่อยเป็นค่อยไป โอ้ มีเอ็มร้อย นี่ที่ว่า เสียมาเห็ดน้ำยาเลี้ยงหลากต้นไม้กินก่อน สุดยอดของความเพียร ป้าที่เถอะ เหือจนเต็มมือหนาเลยเนี่ยพี่น้อง ป้า ฮ่า หน้าแดง บ่ว่าหน้าแดงหรือหน้ากำก็บ่จัก นะ ผักเบรกทิพกะ สิมา ซ้ำเบี้ยมักเพชรเบี้ยมักเลน นี่ ขี้แกบที่เข้ามาเมื่อนั้นยังหลายหลาย เอามาแบบ คุ้มค่าขนาดนะลายมือยังบ่เบิด ที่จริงนะมันน่าจะใส่ได้ลายตอนปลูกมักซิดาแต่ว่า ที่พัดใส่หน่อยเดียวนะ ย่านปลูกบ่แล้วในมื้อนั้น อันนี้แม่นดินขี้ไก่เด้นี่พี่น้อง ดินเอามาแต่คอกไก่ แล้วก็ มาผสมกับ ขี้แกบ แกบอีกที่หนึ่ง ขี้แกบแล้วก็ ขี้งัว เอาขี้งัวก่อน อันนี้แม่นขี้งัว ผสมขี้งัวใส่กับ ขี้แกบแล้วก็ ดินจากคอกไก่ อือหือลืมเอา ผ้าปิดปากมาซะแล้ว อยู่คนเดียวกะสิประมาณนี้เลยพี่น้อง <laughs> ไม่มีผู้ช่วยเลยจะไว้ปลูกหมักเพชรหมักหมักเพชรหมักเลนต้องหาที่ไว้ที่มันเป็นแป้นกว่านี้เนาะอันนี้เอาตัวหน่อยโพดอาจจะเอาตัวแบนๆใหญ่ๆจังหน่อยกว่านี้ตักง่ายกว่าเอาแน่นๆไปเลยมันจะได้บ่ยุบป้าออกหอนตัวตรวจนานะพี่น้องเพิ่นว่าสิแล้วประมาณบ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่แหล้วว่าซั่นยังบ่เห็นมาปานนี้
พักพี่น้อง พักเบรกว่าซั่น พักจากงานหนักมาเฮ็ดงานเบาหั้นติเนาะ หลังจากที่เตรียมดินปลูกใส่ถุงเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สิมาปักชำกิ่งพันธุ์ ซึ่งมื้อนี้จะปักชำอยู่สองอย่างก็คือเบี้ยมะเผ็ดกับเบี้ยหมากเล่น หรือว่าอยู่ไทยน่าจะเว้าว่ามะเขือเคือ หรือว่าภาษาภาษาไทยแท้ๆมะเขือเทศนั่นเองเนาะ ซึ่ง เอฟ ซี ก็น่าจะแปลกใจว่าไปปักชำไว้ตอนใดเพียนี่ คือว่าน้องสาวที่มาเป็นคนหว่านไว้ และเพิ่นก็หว่านใส่ชามไว้แต่โดนแล้วก็บ่เอาไปปลูกจักเทื่อ และทิพย์ก็สังเกตเห็นว่ามันจิๆๆกันเนาะ ต้นพันธุ์มันน่าจะบ่แข็งแรงก็เลยเอามาปักชำไว้ แล้วเวลาน้องสาวอยากไปปลูกก็แบ่งไปปลูกได้เลยเนาะ ทิพย์เตรียมไว้ให้แล้ว สำหรับแกนพันธุ์ก็บ่ได้พิเศษมาจากไสดอกพี่น้อง มื้อก่อนหาทิพย์ไปตลาดและทิพย์อยากได้ต้นหมากเล่นก็เลยซื้อหมากเล่นสุกมา แล้วก็แบ่งไว้ว่าสิไปหว่าน แต่ก็บ่ได้หว่านจักเทื่อ แล้วน้องสาวก็แบ่งไปหว่าน แล้วก็อันนี้ก็แม่นของน้องสาวหั้นแหละหว่านไว้พี่น้อง ส่วนแม่หมากเผ็ดก็คือสิแม่นแกนพันธุ์มาจากสวนเมื่อกี้ที่ที่เว้าไปว่าแกนพันธุ์พี่น้องรู้บ่ <laughs> แม่นหยัง แกนพันธุ์หรือว่าเมล็ดพันธุ์นั่นเอง หลังจากที่หายธงปลูกหรือว่าดินปลูกไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ผสมใหม่รู้บ่พี่น้องเป็นหยังมันคือเป็นโกนลงไปบ่อนดินบ่นี้มื้อก่อนนะที่ให้บัวคำเพิ่นเป็นคนหายดินปลูกเนาะให้เอาขี้แกบแล้วก็ขี้งัวแล้วก็ดินผสมกันซึ่งเพิ่นก็ขุดเอาดินอยู่นี่ผสมก็เลยเฮ็ดให้ดินน่ะมันเป็นโกนลงอะเด้พี่น้องแต่ว่าที่เพิ่นไปเอาดินขี้ไก่พุ่นน่ะมาไปเอาดินอยู่คอกไก่มาแล้วก็เอาขี้งัวมาแล้วก็ขี้แกบมาเนาะผสมใส่กันสามส่วนเฮ็ดให้ดินบ่บ่แน่นหลายนะพี่น้องแต่ว่าคุณสมบัติดีจังได๋ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิคือกับที่เพิ่นเฮ็ดในสูตรบ่ต้องใส่แกบดำแล้วก็ใส่ดินมูลขี้ไส้เดือนอิหยังนะแต่ว่าที่บ่มีทิพย์ก็เลยเอาขี้แกบกับดินคอกไก่ใส่กับขี้งัวแทนก็เฮ็ดให้ดินซื่อๆก็น่าจะโอเคแล้วเนาะหาได้ตามที่มีหั้นแหละพี่น้องคิดอยากปลูกไส้เดือนเอ้ยคิดอยากเลี้ยงไส้เดือนอยู่ได้ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ศึกษามาช่วงหนึ่งแล้วแต่ว่ามันบ่ทันได้เฮ็ดได้เทื่อบ่ทันได้อยู่บ้านตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้ว่าอยากเฮ็ดไปหลายอย่างอยู่แต่ว่าค่อยๆเฮ็ดไปทีละอย่างตอนนี้เอาต้นไม้ก่อนแล้วก็เอาหนอนก่อนหนอนของเฮาก็รอบนี้บ่ได้ใช้งานเด้อพี่น้องเอาไว้ขยายพันธุ์ก่อนทิพย์คิดอยู่ได้ว่าอยากเอาผุ่นขี้หนอนมาใส่แทนผุ่นไส้เดือนแต่ว่ามันก็ยังน้อยเดียวอยู่ยังบ่ทันได้พอใส่เทื่อหลังจากหายดินปลูกแล้วก็ปักซ้ำไปสองรอบตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังเพลียๆอยู่ก็เลยมาเฮ็ดงานเบาๆก็เลยมาอนามัยเพราะว่าอยากอนามัยมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าก็ยังบ่มีเวลามื้อนี้รู้สึกว่ายังเมื่อยอยู่บ่พร้อมที่จะไปจับสวดขุดคลองก็เลยว่าอนามัยบ่อนนี้และแถวบริเวณดังกล่าวนี้มันก็เป็นโฮมลำไรก็เลยว่าจะเอาไว้บ่อนน้ำมักแล้วก็ไว้ปักกิ่งซ้ำแถวนี้ก็เลยว่าอนามัยมันแปลนจักหน่อยมื้อนี้หั้นตอนเช้านะพักร้อนร้อนแท้ร้อนว่าแต่ว่าตอนแลงมาหาจังมีเฟือแล้วตอนนี้ก็มีลมมาที่บ่ได้ใส่เกาโปกเนาะมันร้อนก็เลยถอดออกเพราะว่าเหยียบตอไม้ไผ่นะพี่น้องไม้ไผ่ที่ว่าเอามาปลูกแล้วมันตายนะตอนนี้ทิพย์ก็เลยหาเคลียร์หาว่ามันอยู่บ่อนใดสิได้กลทิ่มเพราะว่าทิพย์มันย้านเหยียบอีกนะช่วงนี้กำลังติดสวนได้พี่น้องคือบ่าวงว่าเลยเข้าสวนเฮ็ดสวนแล้วก็มีสมาธิแล้วก็มีความสุขกับมันเนาะทิพย์ก็ได้อนามัยก็รู้สึกว่าดีใจได้ค่อยเป็นรูปเป็นร่างไปทีละเล็กทีละน้อยตามกำลังเนาะเพราะว่าได้เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยมื้อใดว่างก็จึงเข้ามาเฮ็ดสวนพื้นที่นี้ก็เคยพยายามบุกเบิกมาแต่ก่อนแต่ก็บ่ประสบความสำเร็จญ้อนว่าวางระบบน้ำค่ะบ่ดีหั้นแหละพี่น้องปีนี้จึงตั้งใจอยากจะขุดคลองใส่ไก่ให้มาได้ถึงจะเมื่อยปานใดก็ต้องขุดให้ได้ <laughs> อนามัยไปปื๊ดหนึ่งว่าลมแรงมาพี่น้องสุดท้ายแล้วก็ฝนตกก็เลยต้องได้พักก่อน
ตอนนี้ร้านก็มาแล้ว ความปวนมาแล้ว ตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หลังจากฝนเซาตกหั้นทิพย์ก็ได้เข้าสวนแล้วก็ไปปลูกต้นกระเจี๊ยบต่อ แล้วก็ย้ายย้ายธงหมากพริกเนาะ ที่ว่าที่ปักชำอะนะธงหมากเล่นหมากพริกอะนะพี่น้องย้ายเป็นที่เป็นทาง แล้วก็ฝนก็ตกมาอีก หลังจากนั้นก็ออกมา ออกมาแล้วฝนเซาตกแล้วก็ทิพย์ก็ไปขุดอัน บ่อนสิปลูกต้นไม้อะนะพี่น้อง เตรียมดินไว้มื้อแล้วก็สิปลูก ไปทางไปทางไปอนามัยบ่อนสิปลูกมื้ออื่น แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาอาบน้ำกินข้าว <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายคลิปหลังจากนั้นพี่น้องเพราะว่ามันฟ้าร้องก็เลยย้านก็เลยบ่ได้ถ่าย เวียกมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วก็เตรียมตัวพักผ่อนเบิดแรงพี่น้องค่ำมาแล้วแม่นทิพย์อยากหลับโลดเดี๋ยวนี้ <laughs> เห็น เอฟ ซี ทวงว่าตอนนี้น้ำหนักน่าจะลดลงแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าลดหรือบ่แต่ว่าบ่ได้ชั่งน้ำหนักเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้เลยมา อย่าเพิ่มเบื่อเด้อพี่น้องพาเขาแต่สวน แต่ก่อนไปเที่ยว เอฟ ซี ถามว่าเฮิงบ่ได้สิเฮ็ดสวนสิปฏิบัติตัวจริงเนาะเห็นแต่ไปตะลอนทัวร์บ่นั้นบ่นี้ตอนนี้พาเข้าสวนแล้วอย่าเพิ่มเบื่อเด้อพี่น้อง เข้าสวนก็ เอฟ ซี ถามหาเฮิงบ่ได้สิไปเที่ยวพอไปเที่ยว เอฟ ซี ก็ถามหาว่าได้บ่ได้สิเข้าสวนเนาะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการเฮ็ดสวนอยู่เด้อพี่น้องจนกว่าจะแล้วภารกิจก็คือขุดคลองใส่ไก่แล้วก็ปลูกต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็เดินทางเที่ยวได้มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วสำหรับทุ่งหนึ่งเนาะก็คือทุ่งนาน้องเคยได้หกสิบสอบพี่น้องแต่ว่าก็ได้ปันให้กับเอื้อยของน้องเคยเนาะเพราะว่าเพิ่นนั้นเป็นสาวโสดบ่เคยแต่งงานมาก่อนตอนนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะก็เฮ็ดนานำกันพี่น้องแล้วก็แบ่งให้เพิ่นกินแล้วก็เราก็มากิน แต่ว่าข้าวนี่แม่นบ่พอกินพี่น้องถ้าเบิ่งธงต้นนี้เนาะธงติดเฮือนนี่แหละพี่น้องอ่าว่าสิได้จักสอบปีนี้ <laughs> ตอนนี้ยังกินข้าวที่ว่า เอฟ ซี ให้มาแซ่บแซ่บทั้งขาวทั้งอ่อนทั้งนุ่มทั้งหอมเนาะจนอยากได้พันธุ์ข้าวพู้นแหละแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าสิหาพันธุ์ข้าวมาให้ <laughs> เห็นกินแล้วแซ่บหลายติดใจเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณกำลังใจทุกๆบ่อนทุกๆหม้องเด้อพี่น้องแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นว่าจะให้ต้นไม้ที่มาปลูกเนาะเห็นเขาสวน อ้าวสำเร็จภารกิจแล้วก็สิเข้าไทยอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็อดใจรอไปก่อนเด้อสำหรับตอนนี้ขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต่อไปสบายดี